สวัสดีนะจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับไก่คือเก่ามื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาอ่าเก็บพริกเนาะจ้ามาเก็บพริกส่งลูกค้าในมื้อนี้เนาะจ้าพอดีเมื่อวานนี้อ่าไปเก็บเห็ดเก็บบ่ทันเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยอยากสิมาทำความเข้าใจกับอ่า ไก่ขายพริกก่อนเนาะจ้าพริกของไก่นี่สิเป็นพริกเขียวแดงแล้วก็สิมีหลายสายพันธุ์เนาะจ้าที่ไก่ส่งให้ลูกค้าไปเนาะจ้าคันผู้ใดบ่มักอันใดก็แย่งไก่มาได้เลย หรือว่าบ่ดีแบบใดก็แย่งไก่เข้ามาได้เนาะจ้าไก่ก็อยากสิรู้เนาะจ้าเนาะบางที่ไก่ที่ไก่ขายอยู่ในตอนนี้เนาะจ้าสิเป็นพริกเขียวแดง แต่เอ่อเขียวน่ะ มันก็สิเฮิมแล้วล่ะจ้าพี่น้อง มันแต่มันทันได้สุกแค่นั้นเนาะจ้าเนาะไก่ก็สิขายแบบนี้แล้วไก่ก็สิขายผสมทุกอย่างเลยจ้าสิเป็นพริกกะเหรี่ยง หรือสิเป็นพริกขี้ฟ้า หรืออันนี้ก็สิเป็นพริกกะเหรี่ยงสิเป็นที่เผ็ดที่สุดเนาะจ้าแล้วก็พริกขี้ฟ้าที่ไก่ขายแล้วก็แดงบ่ค่อยแดงหลายไก่ก็เลยต้องขายแบบผสมแบบนี้นะจ้าพี่น้องก็ให้พี่น้องได้แบบกินแบบสดๆได้กินอ่าหลายรสชาติอยู่ในอ่าถุงนั่นเนาะจ้าเนาะไก่ก็ขายโลละสิบห้าบาทเนาะจ้าเนาะส่งทั่ว ยู เค กะผู้ใดอ่าตอนนี้พริกก็ยังมีอยู่แต่แห่งมันก็แดงอ่าบ่หลายคือว่านั่นล่ะไก่ก็สิขายแบบนี้เนาะจ้ะมันก็สิมีพริกเขียวแดงผสมกันแบบนี้กะเหรี่ยงพริกขี้ฟ้าพริกขี้หนูพริกขี้หนูบ้านเฮาเนาะแต่แห่งบ่แม่นพริกขี้หนูอั่นที่เพิ่นกินกับอันนั้นแหมพริกขี้หนูน้อยๆน่ะสิบ่มีเนาะจ้ะสิมีเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องทำความเข้าใจก่อนก่อนที่สิสั่งเนาะจ้ะเนาะไก่ก็ย้านว่าส่งไปแล้วมันบ่ตรงปกอย่างที่พี่น้องมักหรืออยากอยากได้เนาะจ้ะอย่างไก่ถ่ายรูปไปจั่งซี้มันบ่แม่นตามที่พี่น้องเอ่อต้องการน่ะ พี่น้องก็แย่งไก่เข้ามาได้เนาะจ้ะเนาะไก่ก็เลยอยากเอาเฮ็ดคลิปวิดีโอมาทำความเข้าใจกับบักพริกที่ไก่ปลูกก่อนเนาะจ้ะไก่ก็สิมีหลายสายพันธุ์คือไก่บอกนั่นล่ะจ้ะพี่น้องแล้วไก่ก็สิขายส่งแบบนี้เนาะจ้ะเนาะโลละสิบห้าบาท หอมแล้วก็สดแบบนี้จ้ะสดๆจากต้นเนาะจ้ะเนาะก็สิบ่ใส่ถุงมือดอกมันก็สิอั่นบ่เป็นหยัง มันก็สิบ่นั่นปานใดเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้าพี่น้องกะคลิปนี้ก็เอาบักพริกอ่าผสมเขียวแดงบักพริกกะเหรี่ยงบักพริกขี้ฟ้าบักพริกขี้หนูบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะเอามาฝากพี่น้องกันจ้าจั่งใดคันผู้ใดสนใจบักพริกก็สามารถทักไก่เข้ามาได้ กะคลิปนี้กะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอันใดบ่ดีก็สามารถทักติเตือนไก่เข้ามาได้เลยจ้า